หลายคนรอคอยแน่นอนกับ iQOO Neo 10 Gaming Phone งบหมื่นกลางสเปคจัดหนักจัดเต็มสุดๆ ตัวนี้แถมเคสในกล่องเป็น TPU นะครับ รวมถึงหัวชาร์จ 120 วัตต์ ยังรองรับ PPS ชาร์จอีก 100 วัตต์ด้วย สามารถชาร์จได้แบบเร็วสะใจไปเลยทีเดียว ตัวนี้มากับหน้าจอขนาด 6.78 นิ้ว เป็นจอ AMOLED C9 Plus นะครับ Refresh rate อยู่ที่ 144 Hz ต้องบอกว่า smooth มาก ๆ เลย แถมความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 5,500 nit รองรับ HDR กล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล รองรับ 4K ตัวเครื่องบางแค่ 8 มิลนิดๆนะครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C ลำโพงคู่สเตอริโอฝาหลังสวยงามทีเดียวนะครับ มีให้เลือก 2 สีสัน กล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล พร้อม ultra wide 8 ล้านนะครับ โหมดการใช้งานต่างๆ ครบครันเลย จะมีcrop zoom นะครับ สามารถเลือก bokeh portrait ได้นะครับ วิดีโอถ่ายได้ที่ 4K 60 เฟรม มีกันสั่นอะไรต่างๆ ครบครัน สเปคมากับ Snapdragon 8s Gen 4 RAM สูงสุด 16 กิกนะครับ ต้องบอกว่าแรงมาก AnTuTu Test ได้ 2 ล้านต้นๆ ส่วน Memory ใช้ UFS 4.1 เทียบเท่า flagship เลย สามารถเล่นเกมได้แบบสบายๆ นะครับ โดยเฉพาะเกม Triple A อย่าง Lineage 2 Asphalt นะครับ ปรับสุดสบายๆ นะครับ อย่าง Delta Force ที่เขาโปรโมทก็สามารถปลด frame rate ได้ถึง 120 นะครับ พร้อมเกมโหมดที่สามารถปรับตั้งค่าได้เยอะมากๆ นะครับ รองรับ Bypass Charge อีกด้วยนะ ตัวนี้ยังมีฟีเจอร์อื่นๆอีกเยอะนะครับ สามารถเปิดโคนแอปนะครับ เปิด 2 หน้าจอ เปลี่ยนธีม เปลี่ยน wallpaper เปลี่ยนฟอนต์ได้อีกต่างหากนะครับ ก็คือลูกเล่นเยอะจริงๆนะสำหรับ iQOO Neo 10 นะครับ นอกจากเป็นมือถือเกมมิ่งยังใช้งานทั่วไปได้แบบโอเคทีเดียว ราคาเริ่มต้นที่ 15,999 บาท ไม่รวมโค้ดส่วนลดนะครับ ใครสนใจกด YouTube Shopping ได้เลยนะครับ มุมซ้ายล่างของคลิปนะ หรือกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย สวัสดีครับ